Speed Brake นะครับ Speed Brake นะครับ มันจะเป็นแผ่นที่ตั้งขึ้นมาบนปีกทั้งสองข้าง ตอนแรกมันปิดอยู่นะเปิดใช้ก็จะตั้งขึ้นมาบนปีกทั้งสองข้างปึ๊บ
อืม
นะครับจะแล้วแต่ว่าเราอยากให้องศาในการตั้งเยอะมากน้อยแค่ไหน เราปรับได้มันจะเป็นก้านโยกนะครับพอเปิดใช้
อันนี้เราตั้งก่อนเครื่องลงใช่ไหมฮะ
ใช่ครับคือ
พอลงปุ๊บมันจะเปิดเอง
ใช่ครับถ้าลงปุ๊บเราจะตั้งไว้ที่ตำแหน่ง
อ๋อ
R คือให้เขาเด้งขึ้นมาเอง
อืม
ก็คือเหมือนกันครับ ถ้ามันเด้งขึ้นมาปุ๊บมันก็จะต้านลงครับทำให้ แรงยกบนปีกเนี่ยน้อยลงทำให้เครื่องบินเนี่ยช้าลงนะครับ แล้วก็สามารถทำให้เครื่องบินเนี่ยลดระดับได้เร็วขึ้นด้วย สมมติเราอยู่บนฟ้า เราเปิดใช้ปุ๊บเราสามารถจะลดความสูงลงมาได้เร็วขึ้น โดยที่ไม่เพิ่มความเร็วของเครื่องบินนะครับ ก็ตัวนี้ใช้บนฟ้าก็ได้บนพื้นก็ได้
อืม
แต่ตัวนี้ต้องแตะพื้นแล้วเท่านั้นถึงจะเปิดใช้งานนะครับ โอเคถัดมานะครับ เราเข้ามาดูตัวนี้ครับ flap นะครับ flap มันก็คืออุปกรณ์เพิ่มแรงยกชนิดหนึ่งนะครับ จะติดอยู่ใต้ปีกข้างหลังชายปีกข้างหลังนะครับ พอเราเปิดใช้ปุ๊บนะครับ เขาก็จะกางออกมา โค้งออกมา
เพิ่มแรง drag
เพิ่มยกลิฟต์ครับเพิ่มลิฟต์เพิ่มลิฟต์คือ
เอาเพิ่ม
เขาจะเพิ่มทั้งลิฟต์และ drag นะครับ แต่ว่าจะเพิ่มลิฟต์ จุดประสงค์หลักคือจะเพิ่มลิฟต์มากกว่า แต่ drag มันเป็นผลพลอยได้ที่มันจะต้องมีตามมาด้วยนะครับ
มันจะชะลอความเร็วใช่ไหมครับ
ใช่ครับ คือประโยชน์ของเขาก็คือว่าพอเขาขยายออกมาปุ๊บเนี่ย ก็เหมือนกับว่าเขาขยายให้พื้นที่ปีกเนี่ยเยอะขึ้นนะครับพอพื้นที่ปีกเยอะขึ้น แรงยกมันก็จะเพิ่มขึ้นนะครับ พอแรงยกเพิ่มขึ้น เครื่องบินก็สามารถจะลอยอยู่บนฟ้าได้นานขึ้น นะครับ ทำให้นะครับเราสามารถจะใช้ความเร็วในการ approach ลงมาเนี่ยน้อยลงนะครับ เส้นปกติ จะทำให้เครื่องเนี่ยลดระดับลงมาด้วยองศาประมาณนี้อาจจะใช้ความเร็วประมาณสัก150 160น็อตแต่พอเปิด flap ปุ๊บเนี่ยอาจจะเหลือสัก140นะครับ เมื่อเราใช้ความเร็วน้อยลง เราก็ใช้ระยะในการจะหยุดตัวสั้นลงถูกไหมครับ เหมือนรถยนต์นะครับ ถ้ามาเร็วๆวิ่งมาเร็วๆจะเบรกก็ต้องใช้ระยะเบรกที่ยาวกว่านะครับ นี่ก็ไม่ต่างกันนะครับ เพียงแต่ว่าตัวนี้เนี่ยประโยชน์อีกอย่างหนึ่งก็คือว่า ทำให้เครื่องลอยอยู่บนอากาศได้นานขึ้นนะครับ ในกรณีที่เราจะลงอย่างนี้ครับ ถ้าเราไม่มี flap เลยนะครับ แล้วเราลดความเร็วลงครับ เครื่องก็จะพุ่งมาด้วยความเร็วสูง
แสดงว่าเครื่องบินที่หน้ามันเชิดเพราะว่าไอ้แฟบนี่เดีฮะ ที่หน้ามันเชิด
ใช่ครับ ใช่ที่มันยังสามารถจะอยู่ได้ครับ
ครับอืม
คือมันเป็นลักษณะการบังคับอย่างหนึ่งครับ คือหน้ามันเชิดเนี่ยเพราะเราใส่ power ไว้เยอะพอสมควรด้วยนะครับ เหมือนเรา
เลื่อนแค่นี้เอง
ใช่ครับแล้วก็ยกขึ้นยกลง
โอ้แค่นี้เอง
โอเคนะครับ ก็ flap ก็หน้าที่ประมาณนั้นครับ หลักๆก็คือทำให้เราใช้ความเร็วในการ approach น้อยลงนะครับ แล้วก็ทำให้เราใช้ระยะสั้นลงในการจะหยุดตัวบนรันเวย์นะครับ ถัดมานะครับ เราก็มาดูนี่ครับวิธีการใช้ลืมบอกครับ เราก็ยกขึ้นมาก่อนครับ มือยกขึ้นมาปึ๊บ แล้วก็เลื่อนนะครับ ผ่านไปแล้วก็ไปวางในตัวเลขที่เราต้องการนะครับ จะมีตั้งแต่เลข0ถึงเลข 40 ก็คือเป็นองศาของเขานะครับ0คือ flap up ก็เก็บหมดเลยนะครับ 40 full flap ก็คือลงมาหมดเลยนะครับ คราวนี้ที่ตัวเลขที่ 1 กับ 15 นะครับ จะมีตัวล็อกเอาไว้นะครับ พี่ก็ต้องเอาผ่านไปด้วยลักษณะเหมือนตัว V ลงไปก่อนแล้วขึ้นมาใหม่ลองดูนะ
ต้องทีละอันใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ ลงไปก่อนครับ ลงไว้ ขึ้นมา
ปึ๊บ
ไม่ต้องคือพอผ่านตัวนี้ปุ๊บเนี่ยเราสามารถจะข้ามไปได้เลย สมมติเราจะวางที่ 5 แล้วก็ข้ามไปที่ 5 เลย
ครับ
นะครับโอเค ที่เขาต้องล็อกไว้เพราะว่า 2 ตัวนี้มันเป็นจุด critical นะครับหมายว่าถ้าผ่าน 1 ไปก็คือเก็บเลย เก็บสุดเลยนะครับ ถ้าผ่าน 15 ไปก็คือเป็น flap ที่จะใช้ในการ landing แล้วนะครับ ก็จะมีเอฟเฟกกับเครื่องค่อนข้างเยอะนะครับ เพราะฉะนั้นเขาก็ต้องให้เราแน่ใจนิดนึงไม่ใช่ว่าเอ้ยจะเปิดแค่ 10 แต่ดัน ไหลไปตรงนี้นะครับก็กันไว้นิดนึงนะครับ
อืม อืม
โอเคถัดมานะครับ เรามาดูตรงเจ้าล้อหมุนตัวนี้นะครับ ตรงนี้จะเรียกว่า trim นะครับ